สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอเพชรยนต์นะ วันนี้นำเสนอในช่องรถครอบครัวมือสอง คันนี้ค่ะเป็นรถเจ็ดที่นั่งตอบโจทย์มากเลยสำหรับท่านใดกำลังมองหารถยนต์เจ็ดที่นั่งนะคันนี้ค่ะ ฟังก์ชันราคาดีมาครบ สไตล์คันนี้เป็น Toyota Veloz หนึ่งจุดห้า Smart เพชรยนต์ขายราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจอยากได้รถสไตล์พรีเมียมครอบครัวฟังก์ชันครบๆแบบนี้นะ ห้ามพลาดเลยค่ะ สมโอพาชมค่ะในส่วนของตัวรอบคัน คันนี้เป็นตัว Veloz หนึ่งจุดห้า Smart สีดำหล่อๆดุๆค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ แล้วก็ตัวระบบความปลอดภัยค่ะ เซ็นเซอร์มีมาครบแล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้มี Wireless Charger มีเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะ เดี๋ยวสมโอพาชมฟังก์ชันภายในแล้วกันค่ะว่าฟังก์ชันภายในมีอะไรกันบ้างนะ บอกเลยค่ะว่าใครกำลังมองหารถยนต์สไตล์รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งคันนี้นะ ห้ามพลาดเลย เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันภายในค่ะ ฟังก์ชันภายในพรีเมียมขนาดไหนมาดูกันนะ มาเลย รถสไตล์ครอบครัวคันนี้ค่ะ ฟังก์ชันดีไซน์มีมาครบกระจกไฟฟ้าปรับพับแล้วเรียบร้อยนะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วเรียบร้อยอะคันนี้ราคาดีมากเลยค่ะ แล้วอยากจะบอกว่าเป็นรถปี สองสอง นะ ใหม่มากจริงๆค่ะ ใหม่กริบเลยเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีระบบ Set Drive Mode ทุกสิ่งอย่างไม่พอ จะบอกว่าไมล์น้อยมาก ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง ท่านใดสนใจอยากได้รถครอบครัวไปใช้นะ คันนี้ราคาดีตอบโจทย์มากเลยค่ะ หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เรียบร้อย Touch Screen Bluetooth ได้รับสายวางสายค่ะ แอร์แยกนะเป็น แอร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างฟังก์ชันมาครบ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นี่เลย มีเบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮมาแล้วเรียบร้อย Wireless Charger คันนี้มีมาครบแล้วนะ ท่านใดสนใจรถสไตล์ครอบครัวที่พรีเมียม และฟังก์ชันดีขนาดนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ตัวเบาะค่ะ เบาะดีไซน์ของเขาเป็นทรงสปอร์ตสปอร์ต หนานุ่ม support ได้ดีค่ะ แล้วตรงกลางเป็นผ้านะ ด้านข้างเป็นหนังเรียบร้อยเลย ท่านใดที่กำลังมองหารถคันนี้นะ ห้ามพลาดราคาดีค่ะ ถอยจากป้ายแดงไปเยอะ แล้วไม่พอนะ ฟังก์ชันมาครบเลย มีแผนจะเดินทางค่ะ ปีใหม่ท่องเที่ยวเร็วๆนี้ ช่วงวันหยุดยาวนะ อย่างเช่นช่วงนี้ที่ผ่านมาหรือสิ้นปีคันนี้ตอบโจทย์เลยสนใจเธอรถกับสโมได้ มาค่ะ มาดูในส่วนของแถวตอนกลางบ้าง นั่งสะดวกสบายมากเลยนะ และกว้างขวางมาก อันนี้พับได้เลยนะ เพราะอย่างที่บอกว่าสไตล์ที่นั่งค่ะ เราอาจจะโดยสารได้และบรรทุกได้ด้วยเช่นกัน คันนี้ขึ้นลงง่ายสะดวกมากเลย มีแอร์ด้านหลังแล้วไฟมาพร้อมเรียบร้อยโหคันนี้แถวสามขึ้นง่ายนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตอนหลังเป็นยังไงบ้าง ตอนหลังบอกเลยว่ากว้างขวางสะดวกสบายนะ ใช้งานได้เต็มที่เลยค่ะ มาฟึบ อันนี้ปรับพับได้ค่ะ หกสิบ สี่สิบ ได้เลยมีถาดท้ายมาแล้วเรียบร้อยคันนี้ใช้งานตอบโจทย์ได้เลยนะคะ แล้วก็พับวางค่อนข้างที่จะเรียบเลยนะ ฟังก์ชันมาครบสายเต็นท์สายแบก สายโดยสาร สายแก๊งครอบครัวคันนี้ คุ้มค่าคุ้มราคา มีกล้องมองหลังมีระบบเซ็นเซอร์มาช่วยค่ะ คันนี้ตอบโจทย์จริงๆ ในเรื่องฟังก์ชันมาครบมาเต็มเลย ราคาดีค่ะ ราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง มาอย่าปรับพับให้ดูค่ะ อันนี้คือเขาพับยกขึ้นมาเนาะ แต่เอาลงฟึบ มือเดียวจบเลย เบาสบายง่ายมากแล้วจะบอกว่าดีงามด้วยทั้งเบาะตัวหนังผ้าทุกสิ่งอย่างสภาพกริบใหม่จริงค่ะ คันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดหรือสนใจฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษผ่อนเดือนละหมื่นเท่านั้นเอง สนใจทักหาสโมได้เลยนะคะ หรือสนใจ test drive ปรึกษาเคสไฟแนนซ์นะมาเลยค่ะ อันนี้มีไฟ ambient light เรียบร้อยนะ บอกเลยว่าคันนี้สวยงามและตอบโจทย์มากเลย อยากได้สนใจหรือเปรียบเทียบกับคันไหนนะคะ แจ้งสโมได้เลยค่ะ คันนี้ใหม่จริงอะไรจริงนะ เป็นปี สองสอง ราคาคันนี้เลย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สนใจดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้ได้สุดๆไปเลยค่ะที่ สองจุดหกเก้า โทรหาสโมได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ